เอายัง
ไลฟ์สดแล้วนะครับ
รอมันเด้งก่อน
รอเด้งก่อนเนาะลูกค้าเดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาก่อนสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอก่อนเนาะวันนี้เราจะมาพาดูเรื่อยๆเนาะตามสไตล์เนาะผู้หญิงผู้หญิงพาดูรถนะคะ นี่เลยมาใน
ผู้หญิงผู้หญิงถึงผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
เป็นรายการหนึ่งของช่อง3 หรือเปล่า
ผู้หญิง ผู้หญิงกับผู้หญิงพาดูรถนะคะ ลูกค้าจะพามาดูรถสไตล์แบบผู้หญิงผู้หญิงเขาดูกันยังไงนะลูกค้า อ่ะโอเคเนาะมาแล้วเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะก็
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยอะ
สวัสดีค่ะลูกค้าเอาเหรอไม่เป็นไรสวัสดีไว้ก่อนได้ไหมคะ
ยังไม่มีใครเข้ามาเลยใช่ไหม พี่เองอะ
ไม่เป็นไรให้พี่เมย์เบาเสียงลงก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอคุณผู้ชมเข้ามาก่อนสักแป๊บนึงนะเราจะมาบอกโปรโมชั่นเนาะบอกโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆให้ ลูกค้าได้รับฟังเนาะ3 คนดูใช่ไหมคะสวัสดีทุกท่านนะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ไลค์แฟนเพจเราให้เนาะ
จะสับตะไคร้เหรอไม่ได้
Subscribe ไม่ได้นะคะลูกค้า Subscribe นะลูกค้าห้ามไปปักตะไคร้นะปักตะไคร้น้ำท่วมเลยนะไม่เอานะลูกค้า ไม่เอาอย่างนั้นนะไม่เอาแบบปักตะไคร้นะคะไม่เอานะ
อ่ะ
กี่คนดูแล้วพี่เมย์
ตอนนี้ 7คนดูแล้วนะลูกค้า
7 คนดูนะคะขอสักประมาณ15คนดูจะบอกโปรโมชั่นเอาไหม
เนาะเดี๋ยวบอกก่อนว่าร้านเราอ่ะชื่อร้านว่า Ksspeed นะลูกค้านะจำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ
ใช่ KS Speed มือสองสภาพนางฟ้านะคะอยากรู้ไหมนางฟ้าขนาดไหนให้ดูหน้าเมยค่ะ
รถที่ร้านเราตรงปกทุกคันนะแม้ว่า
ตรงปก
คนไลค์จะไม่ตรงปก
คนไลค์ก็ตรงค่ะลูกค้าดูได้เลยนะคะคนไลค์ก็ตรงนะคะตรงแน่นอนนะลูกค้าไม่มีอะไรไม่ตรงนะ กี่คนแล้วคะ
ตอนนี้9คนด
9คนดูลูกูค้าท่านใดที่ดูไลฟ์สดอยู่อยากชมรถคันไหนคอมเมนต์มาเลยนะลูกค้า
คอมเมนต์มาเลยนะคะเดี๋ยวเราสองคน
คอมเมนต์มาเลยนะแบบ
พาไปชมเลย
ปกติก็ไม่ค่อยได้ออกกล้องเฟซเนาะไปแต่ TikTok นะคะลูกค้าพอดีแบบไปสวยใน
ใช่ เนาะ
TikTok อะ
เราจะไม่คุ้นชินกับ Facebook นิดนึง
ไม่ค่อยคุ้นชินนะคะ
อ้าว10คนดูแล้วป่ะ
โอเคคันแรกเลยเรามาพูดให้แบบ
เริ่ม
อันนี้ร้านเราดีกว่าใช่รถยั่วๆนะ
ยัวยัวจ้า ยัวยัวจ้า
คันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะลูกค้าคันนี้มีเจ้าของ
นะ คันนี้นะ รอเจ้าของคนใหม่มารับ
ทำไม
เอาก็อยากให้แบบเสียดายอ่ะชอบทำอะไรให้คนเสียดายอะค่ะ
อ้าว นำเสนอ
หาคนยังไม่มีเจ้าของ
อันนี้มีเจ้าของแล้วนะลูกค้าแบบเสียดาย
แล้วคนนี้มีเจ้าของยัง
คนนี้ก็ไม่มีเจ้าของนะคะลูกค้ารออยู่รออยู่รอ
รออยู่ เอา
ตะกล้อง
โอนตังมาคอยมาจองได้
รอตะกล้อง
โอนตังมาจองได้
จอง 1,000แถม 10,000
ใช่จอง 1,000 แถม 10,000 ใช่ลูกค้าไม่มีตุ๊กตาหน้ารถแถมตุ๊กตาหน้ารถให้อีกคนนึงคือพี่เชนให้พี่เชนไปเป็นตุ๊กตาคันแรกเรา
เอาไปทำ เขาจะบอกว่าเอาไปทำเขืออะไร
เอาไปทำเขืออะไร
ภาพแตกนิดหน่อยนะตอนนี้นะ
ใช่เหรอ
ใช่จ้ะ
ทำไงให้มันชัดอ่ะ
ทำไง
ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน
พาเข้ามาก่อนเนาะสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขัดข้องอยู่เลยอ่ะ
เจอบอ
ฮะ
ขัดข้องอยู่
มันยังคล่องอยู่อ่ะ13 คนดูเอาไปต่อเหอะ
โอเคไปต่อนะลูกค้าคันแรกเลยเราพูดเป็นคันไหนดีเดินไปเรื่อยๆนะ
ไปต่อไปต่อพาเดินพาเดินพาเดินนำเลย
นี่ไงผ่อนเบาๆเนี่ยผ่อน
ไปเลย
ผ่อนเบาๆเหรอคะลูกค้า
เบาๆเพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะลูกค้านี่คันนี้นะคะจะเป็น
เออ
Toyota Vios นะลูกค้า
ใช่
คันนี้จะเป็น Toyota Vios
ปี คันนี้ปี 2013 นะคะเพิ่งเข้ามา2 วันเอง
2 วันเพิ่ง2 วันเองเหรอคะยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
เออ ใช่ ยังไม่ได้ล้างเลยจ้ะมีรอยน้ำฝนอยู่เลย
ทำไม สภาพมันยังดูใหม่ๆอยู่อ่ะพี่เมย์
เขาใหม่มากนะคันนี้ก็ปี 2013 เอง
ชัดไหมเสียงชัดไหม
ใช่เหรอ เสียงชัดไหมคะ
คุณเดินเข้ามาใกล้ๆเลยดิ
ทำไมเวลาหนูไลฟ์สดพี่โตไม่มาใกล้ๆหนูบ้างล่ะคะ
ไปไกลๆนั่นแหละนั่นแหละ
เขาบอกมาใกล้ๆแล้วจะอ้วก
ตกแล้วตกหมดแล้วคนอ่ะตกหมดแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนนะลูกค้าให้มันตกแค่ฝนก็พอนะคนไม่ต้องตกนะคะลูกค้าคนให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะลูกค้านี่อันนี้นะเป็น Toyota Vios นะคะเป็นรถปี 2013 นะคันนี้ก็จะผ่อนสบายๆนะลูกค้าผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ
ผ่อนเท่าไหร่
5,000 กว่าบาทนะลูกค้าคันนี้จะผ่อนที่ประมาณ 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทพาเดินดู
ใช่
ไป
รอบๆแล้ว
เดี๋ยวพาชมรอบๆคันนะนี่เลยให้
ชมชมชม
คุณเดินนำนี่นำ
ชมแบบ รถเข้าใหม่เลยนะคะลูกค้าอันนี้
ให้เห็น
นี่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
คือให้ชมรถเข้าใหม่เลยนะนี่ยังไม่ทำอะไรนะร้านเรา
สวยๆล้อ17
ใช่ล้อ 17
ล้อขอบ 17นี่มีสปอยเลอร์ให้แล้ว
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่
คันนี้ผ่อนที่ 5,000 กว่าบาท
ผ่อน 5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทเท่านั้น
ใช่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นได้ Vios ไปขับเลยนะลูกค้า
ใช่คันนี้
อันนี้ยังไม่เอานะอันนี้ก็ยังแบบน่าชมอยู่นะ
เอาพาเดิน
เขาขับกันเต็ม
น่าขับอยู่
ไฟให้
เนาะ
ใช่ขับกันเต็มถนนเลยนะลูกค้า
คันนี้เขาเป็นโฉม popular นะลูกค้าเขาขับกันเยอะแยะบนท้องถนนนะอันนี้รุ่นตัว
ป๊อป ใช่
E นะคะ
ตัว E นะคะลูกค้าตัว E ผ่อน 5,000 นะลูกค้าใช่
แล้วอ่ะโอ้ย เดี๋ยวเราต้องไปข้างหน้า
มืดไหมคะลูกค้ามืดไหมเห็นไหม
พาลูกค้าเดินนำไป
ไปเราพาชมไปชมข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ชมข้างหน้าก็ได้ปะ
ใช่
มืดตึบเลย
ลูกค้าเฟซพูดคุยกับหนูหน่อยนะลูกค้าพอดีหนูชินแต่กับ TikTok พูดคุยกับหนูทั้งวัน ลูกค้าเฟซจะปล่อยให้หนูเงียบเดียวดายนะ ไม่เอาลมนะ แต่กล้องไม่ล้มนะคะ ล้มนี่คว้าไม่ทันเลยนะ
เราอะไม่ล้มตากล้องจะล้ม
นี่เลยนะเราก็มาพามาชมบรรยากาศด้านหน้านะลูกค้า
ไปเริ่มคันไหนดี
ป้าอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างในค่ะ
ป้ายอยู่ข้างในเราไปชมด้านหน้าดีกว่าด้านหน้าเลยสว่างโล่งๆเลยนะคะเมย์ยิ่งเป็นคนตัวดำๆขาวมีคนขาวแค่ตะกล้อง เดี๋ยวจะสลับแล้วสลับให้หนูไปถือกล้องแล้วให้ตะกล้อง
นี่มาเริ่ม นี่มาด้ากันไปเลยไหมล่ะ
มาได้เลยเหรอคะ
นี่
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ20 คนดูเนาะ
ใช่20 คนดูนะลูกค้า
นะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Ksspeed นะคะจำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพดี
ใช่ ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นนะคะคุณพี่ไม่ต้องเร็วขนาดนั้นนะ
<laughs> มีอะไรแวบๆ <laughs>
นี่
อ่ะ
อันนี้คือช่องทางการติดต่อเราเนาะพี่เมย์ท่านใดที่กำลังชมไลฟ์สดนะคะสนใจรถคันไหนภายในร้านเราเนาะทักไปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่
เนาะทักมาเลยทักไลน์มาได้เลยนะคะ
Line @KSspeed นะลูกค้าอย่าลืมแอดด้านหน้านะเรามี
อันนี้เซ็นไฟแนนซ์แล้วเหรอครับ
เซลล์พร้อมตอบนะคะ
เนาะ
โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อย
ปรึกษาฟรี
marketing บอกเซ็นเรียบร้อยแล้ว
โอเค
โอ้โหไวมากนะ
เป็น
นะ
ลูกค้า
ไงเซ็นเรียบร้อยแล้ว
marketing จาก
ไม่เกิน1 วันทราบผลนะ
เกียรตินาคิน
วันเดียวรู้เรื่อง
ใช่ไม่เกิน1
วันเดียวรู้เรื่อง
อ้าว 24 ชั่วโมง
วันทราบผล
แล้วไม่ไปไหนอีกอันหนึ่งอ่ะ
ใช่ ไม่ก็อยู่นี่ไงคะ
อยู่นี่ไงคะ
อ๋อ ไอเราก็งง
เขาไปเบอร์จาก TikTok มาพี่เมย์รู้ไหมเขาไปเบอร์จาก
อ๋อ
เบอร์อะไร
TikTok มาเบอร์
โดนหาเมียน้อยให้อะเหรอ
โดนหาเมียน้อยเบอร์เลย
งงเลยงงเลย
อ่ะเริ่มคันแรกนี่ที่มาสด้ากันดีกว่า
ใช่คันนี้จะเป็น
นะ
Mazda 2 นะคะคันนี้จะเป็น XD Sport นะพี่เมย์เป็นรถปี 2020 นะคะ
ใช่
คันนี้จะเป็นปี
ตัดมา เอาพาเดินหนึ่งรอบ
2020นะไมล์แค่ 20,000 โลนะที่สำคัญนะ
อยู่ข้างหน้าก็พอเดี๋ยว
คันนี้
เดี๋ยวมืดเดี๋ยวมืด
อ๋อเดี๋ยวมืดพี่จะบ่งบอกว่าหนูดำเหรอคะ
ไม่ได้บอกดำแค่มืด
อ๋ออันนี้รถปี 2020 ไมล์แค่
อ่ะ
20,000 โลเองนะลูก่ค้าคันนี้แล้วที่สำคัญคันนี้นะผ่อนแค่
ใช นะ
8,000 บาทเองพี่เมย์
อ๋ออันนี้สำหรับฟรีดาวใช่ไหม
ใช่คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทใช่ค่ะฟรีดาวนะห
อ่า
รือว่าลูกค้าท่านใดที่สะดวกวางเงินดาวนะคะลูกค้าก็
ก็
เดี๋ยวยอดผ่อนก็จะ
น้อยลง
ต่ำลงใช่
ค่ะ
ผ่อนเท่าไหร่นะ
คันนี้ผ่อน 8,000
8,000
8,000
ใช่คันนี้ผ่อนแค่ 8,000 ได้รถปี
สนใจทักมาเลยนะ inbox นะ
2020 ไปขับเลยนะลูกค้า
20,000 โล
ใช่ 20,000 โลเองนะลูกค้าไม่
ใช่
สวยๆจำแจ่มขนาดนี้
แท้นะ ใช่สวยแจ่มๆเลยยังไม่ทำอะไรเลยนะคะคันนี้นะก็สภาพนางฟ้าแล้วนะหรือว่าท่านใดที่กำลังชมนะอยากเข้ามาชมรถจริงๆภายในร้านเรานะก็
มาได้ทุกวันเนาะร้านเราอ่ยู่ที่กรุงเทพนะคะลูกค้าอยู่ถนนอ่อนนุชระหว่างซอย
ใช
65 กับ 67 มาไม่ถูกก็เปิด Google Map นะแล้วก็พิมพ์ Ksspeed มาได้ทุกวันเลยค่
ใช่
มาไม่ถูกก็โทรมาได้
ะ
ใช่โทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์เมยนะคะ 0630292704 นะคะลูกค้า
ช่วงแจกเบอร์นะหรือว่าอยากโทรมาถามเส้นทางกับเมย์หรือว่าข้อมูลอื่นๆก็ได้นะคะโทรมาที่ 086-883-2362 ค่ะ
ไปคันต่อไป
ใช่คันต่อไป
ไปคันต่อไปเลย
ตัวแรงเลยนะพี่เมย์ตัวแรง
ตัวแรง
ใช
เลยนะคะขอ่งแถมคือเยอะมากครบครันจริงๆคันนี้
มาแล้วคันนี้ Mazda CX-3
อาทิตย์นี้เซอร์ไพรส์สำหรับมาด้าด้วย
ใช่เหรอคะ
ใช่
ผมบอกเลยมาด้า2ทุกคันปรับราคาจาก429เหลือ399ทุกคันปี18 19 20 มาจิ้มเลย4วันนี้เท่านั้น
เฉพาะอาทิตย์นี้
4 วันนี้นะลูกค้าราคาจะลดเหลือแค่399ไม่เกิน400,000นะ
เฉพาะอาทิตย์นี้นะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มทุกคันออกรถ0
399
บาท
นะ
จริงเหรอ
ต่างจังหวัดอะต่างจังหวัด
0 บาท
จัดได้ทุกประเทศทุกจังหวัดแล้วคันนี้ก็ด้วยนะ
ทุกประเทศ
CX นะปกติขายอยู่559อาทิตย์นี้เอาไปเลย
เฮ้ยพี่
499 แค
เอาแคป
เชน
ปไปเลย
หน้าจอมาเลยทักแช
มัน ไม่ลดเยอะเกินไปเหรอคะ
ทไลน์มาเลย
ไม่เป็นไรครับ
ใช่เหรอ
กำไรไม่ว่าเอ้ยอะไรวะ
ขาดทุนไม่ว่า
ขาดทุนไม่
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
กำไร
อาเตี๋ยบอกไว้
400,000 จริงเหรอคะ
เกี่ยวไหม
400,000นะ
490,000 ฟัง
499ไป
อุ้ย
ไม่ผิดใช่ไหม
ดูของแต่งก็แสนหนึ่งแล้ว
คันนี้มือหนึ่งเท่าไหร่
คันนี้มือหนึ่งเกือบประมาณ
มือหนึ่งเท่า
1
แบบ
ไหร่
ล้าน
1 ล้านวันนี้เหลือ
1 ล้าน 499
499
499 รถปี16นะตัว
ลูกค้าแล้วก็
SP ตัวท็อปสุด
ใช่
ใช่
แล้วได้ชุดแต่งแบบนี้นี่คุณอย่านิ่งเนี่ยคุณอย่านิ่งคุณอย่านิ่งเบิ้งแน่เบิ้งแน่
มาดูชุดแต่งก่อนมาดูกระจังหน้าก่อน
น้องเมย์พาเบิ้ง
เมืองแน่
กระจังหน้าก่อน
เป็นไง
เมืองแน่
นะมาดูไฟ
ไปดูไฟโปรเจคเตอร์
ดูไฟโปรเจคเตอร์ก่อนนะ
สวยๆ
ล้อ
มา
เลย
18ยางใหม่กิ๊ก
ดูแม็ก ดูยางก่อนนะคะ
เออ
นะแบบนี้ใหม่กิ๊กเลย
ไปเลย Kevlar รอบคัน
นี่ Kevlar ข้างหน้าก็มีนะ
คือเรื่องของเรื่องพายโตมาออกกำลังกาย
กระจกก็มี Kevlar นะ
กูกลัวมันเป็นเบาหวานตาย
<laughs> นะข้างหลังข้างหลังข้างหลังก็มีครีบฉลามด้วย
อ้าวคลิปฉลามด้วย
อ้าว
คลิปฉลาม
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ducktail หรือสปอยเลอร์
นี่ shark tail แล้วนี่สปอยเลอร์
นี่สปอยเลอ
สปอยเลอร์นะ
นี่
ร์นะ
ลูกค้า
ท่อ HKS แท้
นี่ ท่อ HKS ของแท้นะคะมีใบเซอร์รับประกันนะ
เอาเลยนะอาทิตย์นี้ 499อาทิตย์เดียวนะครับ
ภายในอาทิตย์นี้นะ
นะ
ใครมาวันจันทร์ไม่ขายนะ
ลูกค้า มันจะไม่ขายแล้วใช่ไหม
ขาย 559นะ
วันจันทร์นะราคาอัพขึ้น
4วันนี้ 4วันนี้เท่านั้นใครมาก่อนได้ก่อน
ใช่
มาด้า2 399ทุกคัน
น่าอ่ะแพน
399ทุกคัน
399
เอาพาเป็นคันๆกันดิคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ 499
คันนี้ผ่อน 499 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ
คันนี้
8,000 กว่าบาทนะลูกค้า
8,000
อ้าวโอ้โหได้เหรอ
8,000 กว่า
เอ๊ะ
ผ่อน 0% 12
บาท
9,000 ใช
เดือน
อ้าวได
่
จัดไป
จัดให้เลยนะแล้วก็
้
จัดไป
ดอกเบี้ยเราเริ่มต้นที่ 2.79% เองนะพี่เมย์ 4 ปีนะลูกค้าสะดวกสบายเลยนะสบายกระเป๋าเลยนะลูกค้า
ใช่ นะ ใช่โปรโมชั่นตอนนี้ของกรุงศรีก็มีนะคะว้าวๆนะลูกค้าเก่ากรุงศรีใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะทราบผลภายใน1
กรุงศรี
ชั่วโม
ใช่หรอ1 ชั่วโมง
ง ใช
ไปพาเดินต่อเลยซูบารุ
่ มาข้างๆ
ใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงหนูก็ไปกินหมูกระทะได้
แถมสุกี้หนึ่งหม้อ
หมูกระทะนานกว่านั้นอีก
ใช่หรอ
แถมสุกี้หม้อหนึ่ง
หมูกระ
สุกี้หม้อหนึ่ง
โปรโมชั่นเฮียแถมสุกี้หม้อหนึ่ง
แล้วก็ลดไปด้วยนะลูกค้า
เป็นสุกี้หม้อรวมไหมอะ
ใช่ไม่ใช่นะ
หม้อรวมไม่ได้
หม้อรวมได้
สุ
แยกเนื้อแยก
กี้หม้อรวมทำไมตากล้องเขายิ้มอย่างนั้น
เขารู้
เขาไม่กินเนื้อเขากินแต่หมู
เขาไม่กินเนื้ออ๋อโอเค
กินแต่หมูเหรอคะไม่กินหนูบ้างเหรอ
ชอบหมูหมู ไม่กินหนู
ไม่กินหนู
อ่ะไปจัดไปต่อ
อ่ะ มากันที่คันนี้นะ
รถดีกว่าเนาะ
ซูบารุ
Subaru XV
ใช่คันนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 นะพี่เมย์คันนี้เครื่อง 2,000 ขับ
4 4 wheel
4 นะ 4 wheel นะคะเป็น
ขับ 4 คนได้ไหมล่ะ
i Premium นะคะคนเดียวพอพวงมาลัยเขาเอาทำมาให้คนเดียว ถ้าอยากได้พวงมาลัยเยอะก็สี่แยกไฟแดง
สี่แยกไฟแดงเนาะ
ใช่คนละพวงมาลัยใช่ไหม ไม่เป็นไร
ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเดือนเท่าไหร่เอาเร็ว
คันนี้จะผ่อนเดือนละ
XV
9,000 นะลูกค้าประมาณ 9,000 นะไม่เกินนี้นะคะลูกค้าได้
9,000 เนาะ
XV คันนี้ไปขับเลยนะคันนี้คือขับดีนะเฮียเราไปลองให้แล้วนะลูกค้า
การันตีให้
ใช่
รับประกันรถที่ร้านเรารับประกันอะไร
การันตีโดย รับประกันนะคะว่า
วานเครื่องเกียร์เนาะ
เครื่องเกียร์ช่วงล่างรับประกันลงสัญญาให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อถ้าเจอมาตรวจพบตรวจเจอรับประกันซื้อคืน
ใช่ โครงสร้าง เต็มจำนวนที่ซื้อไป
เต็มจำนวนแถมค่าตกใจให้อีก 100,000
100,000 บ
100,000 บ
บาท
าท
าทใช่ลูกค้าได้เงินกลับบ้านตั้ง100,000ถ้าตกใจ
ไป
เนาะ
นะลูกค้า
ตกใจงั้นตกใจก่อนเลย
แต่ว่าลูกค้าไม่ได้ตกใจหรอกลูกค้าไม่ได้ตกใจหรอกเพราะว่ารถภายในร้านเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรอยู่แล้วนะลูก่ค้า
ใช ค่ะ
แล้วกล้ารับประกันเลยด้วยใบหน้าสวยๆแล้วนะคะลูกค้า
ใช่ ใบนะ
อ้าวคันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะ
คันนี้ผ่อนที่ 9,000
คันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 9,000
9,000 ออกรถ0 บาท
ออกรถ0 บาทใช่
ใช่รถภายในร้านสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะ
ใช
ฟีดไปไม่ได้แล้ว
ลูกค้า
่
ฟีดจอง
ฟีดไปไม่ได้แล้วอย่าไปนะอันนั้นคือ
เต็มแล้วเต็มแล้ว จองเต็มแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
ตอนนี้มีแต่รถจองคุณจะไล่ลำบากแล้วงานเนี้ย
ใช่ทางนี้ก็ไม่ได้ทางนี้ก็ไม่ได้
เฮ้ย มาอาทิตย์นี้นี่399
<laughs> นี่ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ของ Mazda เนอะ
399ใช่มันวันนี้เป็นอาทิตย์ของมาสด้านะลูกค้า
ใช่
คันข้างๆก็อย่าไปใกล้นะพี่เมย์คือมีคนมาซื้อสดแล้ว
พรุ่งนี้จะมีเจ้าของใหม่แล้ว
รถเช้าเหมือนกัน
เช้าเหมือนกันเหรอคะพรุ่งนี้เห
ใช
9 โมง
รอคะ
่
9 โมง
เดี๋ยวดูรอดูรีวิวดีกว่าเดี๋ยวดูรีวิวกันหางานให้พี่โตบ้าง
นะ รอชมรีวิวเนาะ
หาเกียร์โซลอนโต้โอ้โหของหายากไม่ได้ขายเลยครับเกียร์
เนาะ
ขายไม่ไหว
เอาเกียร์ออโต้ได้ไหม
มีแต่เกียร์ออโต้
มีแต่เกียร์ออโต้
ใช่
ไม่มีโซลอนโต้
โซลันโต้มีแต่เกียร์ออโต้นะคะลงท้ายด้วยโต้เหมือนกัน
หยอกหยอกหยอกนะลูกค้าเกียร์โซลอนโต้ไม่มีนะครับ ดูมาสด้าก่อนละกัน399ผ่อน
ใช่
เนาะ
เดือนเท่าไหร่
ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 บาทนะลูกค้าประมาณ 7,000 กว่าบาทนะ
คันนี้นะ คันนี้เครื่องดีเซลใช่ไหม
สนใจทัก inbox มาเลย
ใช่สกายแอคทีฟดีเซลนะคะ
คันนี้เป็นเครื่องดีเซลนะคะลูกค้า
มาด้าขับดีนะแต่กล้องเราก็ขับมาด้านะคะลูกค้า
เออถามตากล้องก็ได้เนาะ
นี่การันตีไหมไหนพูดหน่อยดิ
การันตีไหมคะการันตีไหม
การันตีสิ
พูดได้เสียงสอง
ประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัดน้ำมันครับ
เออ
กูว่านี่เสียงสามละ ไม่ใช่ละ
เสียงสาม
ปกติ
ยังไม่ใช่เสียงสามของเรานะ
เนาะ
ปกติด่าหนูทุกวันหลังออฟฟิศอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ไปโกรธใครมา
เขาแค่อยากให้น้องทำงานไง
อ๋อ
นะอ้าวไปต่อ
ฝากไว้ด้วยนะคันนี้นะใช่ออกรถ0 บาทนะย้ำอีกครั้งนะวันนี้
ออกรถ 0 บาทนะ5 ประตู ใครอยากได้ใช้เอกสารอะไรมั่ง
เอกสารนะที่ต้องใช้นะอย่างแรกคือบัตรประชาชนอย่างที่สอง
บัตรประชาช น สำเนาทะเบียนบ้าน
สาม
สลิปเงินเดือน
สี่
statement ย้อนหลัง6 เดือน
แค่นี้เองพ่อค้าแม่ค้าก็เอาบิลซื้อบิลขายบิลเช่าที่เช่า
อาชีพอิสระ
ใช
แผงมานะลูก่ค้านี่แค่
ใช่
นะ
นี้เองใช้แค่นี้เองนะแล้วก็
เดี๋ยวนี้
ข้าราชการใช้แค่บัตรข้าราชการใบเดียวรู้ผลเลยนะ
มาด้าขาวผ่อนเท่าไหร่
เนาะ
มาด้าขาวผ่อนเท่าไหร่คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ
มาด้าขาว
7,000 กว่าบาทนะลูกค้าคันนี้จะผ่อนที่ประมาณ
7,000 กว่าบาท
สวัสดีคุณสมชัยด้วยนะ
7,000 กว่าบาทนะ สวัสดีค่
กาลี
สวัสดีค่
ะ
โรดนะ
ะ
ใช่คุณสมชัยการีโรจน์เนาะ
อ่านผิด ขออภัยนะครับนะผ่อนเท่าไหร่นะ
เนาะ
คันนี้ผ่อน 7,000 กว่า
7,000 กว่า
7,000 กว่า
บาท
บาท
บาทออกรถ0 บาทนะ
ใช
ใช
มาเลยนะอาทิตย์
่
่
นี้นะ
มาเลยนะลูกค้ามาเลยนะ
มาไปพาดูต่อ
เฟซนี่เขาแบบชอบคึกคักไหม
ชอบคึกคักไหม
พอดีแบบไลฟ์ใน TikTok เขาคึกคักกันนะลูกค้า
300 กว่า
เออ
ใช่ TikTok เขาแบบเม้น
คน 300-400 คน
ไม่ให้หนูมีช่วงหยุดพัก
ไม่
หาย
เลยอะค่ะ
ไม่เมื่อเช้าลูกค้ามาจองเขาถามบอก คนไลฟ์สดหายใจกันหรือเปล่า
ไม่ได้หายใจนะคะใน TikTok เขาพูดรัวๆมาก
ไม่ใน Facebook เขาเก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดอยู่
อ๋อใน TikTok ถามอย่างเดียวเหรอคะ
รัวรัวรัวเลย
ไม่ใช่นะคะ TikTok ก็ดีนะคะลูกค้า
นะนี่โอ้โห ซีวิกเช็ครถเปิดไฟรอ
นะ
อ้าวมาด้าคันนี้ด้วย
สวย
อ้าว
นะดีเซลนะคันนี้
มาด้าคันนี้ก็เป็นเครื่องดีเซลเนาะแต่
คันนี้จะเป็นใช
2 บาทเหมือนกัน
คัน่นี้เป็นซีดาน4ประตูนะคะลูกค้า
4 ประตูไฮพัท L นะคันนี้นะ
ไฮพัท L นะคะ
ผ่อนเดือนเท่าไหร่
คันนี้ก็ผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาท
ผ่อนเดือนละ 7,000
7,000 กว่าบาทเพราะว่าวันนี้อาทิตย์นี้เป็นโปรสำหรับมาด้าจริงๆลูกค้า
เป็นอาทิตย์มาด้า เนาะ แค่4วันนะลูกค้าสำหรับมาด้านะคะ
มาด้า2นะจะตกเหลือราคาที่399นะลูกค้า
มีสีแดงสีขาวสี
สีเท
สีเทา
เทา
า
ใช่ลูกค้าเลือกได้เลย
แถม CX
สีเอ็กก็สีขาว
สี ขาวเซรามิก
ขาวเซรามิกนะลูกค้าขาวเซรามิกนะราคา
ขาวเซรามิก
CX อยู่ที่499นะลูกค้า
ใช่คันอื่นก็อยู่399หมดเลยใช่ไหม
499 ใช่ลูกค้าสวยสวยหมายถึงหนูสวย
จ้าโอเค
ร้านเราอยู่ไหน
ร้านเราอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะคะระหว่างซอย65กับซอย67นะแล้วก็ก่อนถึงแยกประเวศแค่1
ยอม
กิโลเมตรเองนะคะลูกค้า
มาไม่ถูกทัก
ปัก
ปักหมุดที่
inbox
หมุด
Google Map ได้
ทักไลน์แอด
ใช่
เลย
เดี๋ยวแชร์ให้
ทักมาเลยแชร์
เดี๋ยวแชร์
ทักมาขอ map ใน
location ได้
location ให้
นี้ก็ได้นะนี่เรามีแบบ
เนาะ
หรือในไลน์เราก็มีไลน์
แอดมิน
Official เรามีกดแผนที่ได้เลยเนาะ
ใช
ใช
อ่ยากดู
สะดวก
่
เอกสารอยากดูอะไรได้หมดเลย
สบายนะคะตอนนี้ยุค 4G แล้วจะไป 5G แล้วนะคะลูกค้า
มา เรายังมีรถถูกๆอีกมีอะไรอีก
รถถูกๆก็จะเป็นอันติสนะคะ ลูกค้าอันติสวีออสนะเซียสแล้วก็ถูกๆ
เอาติสนั้นก็ผ่อนถูกนะ เอาติสนั้นก็289
289
เกียร์ดี
289เหรอคะพูดไม่ผิดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่อาทิตย์นี้ขายให้มันรู้เรื่องไปเลย
อ๋อภายในอาทิตย์นี้นะลูกค้า
ขายให้มันรู้เรื่องไปเลย
ขายมารู้เรื่อง
ใช่ขายรู้เรื่องนะ
ขายให้หมดร้านอ่ะ
นี่เซลล์เรานะก่อนปล่อยรถนะคะ
นี่
ก็จะดูแลรถ
มีเจ้าของคนใหม่แล้วเนาะน้องมี่
ใช
เจ้าของคนใหม่แล้ว
ใช่
เลขสวยด้วย
เลขสวยด้วยนะลูกค้า
แต่ไม่ต้องตกใจนะยังมีสีขาวสีตะกั่วอยู่ข้างหน้า
ใช
อยา
่
ใช่
กได้มาเลยอาทิตย์นี้ นะ
มา
นะ
อยากได้
เลย
ซีวิก
มาเลย
เรายังมีอยู่นะคะ
รถผ่อนถูกมีอะไร 4-5 พันเร็ว
นี่ไง
มา
เป็น
ผ่อนเบาๆ
วีออสอันติสนะลูกค้าเรียงกันเลยนะ เรียงสำหรับลูกค้าที่หารถพอใช้งานนะลูกค้า
ใช่นี่
พอขับไปทำงานเฉยๆนะ
คันนี้ก็โอเคนะผ่อนไม่แรงนะคะผ่อนเบาๆสำหรับ Toyota Altis คันนี้ปี 2012 นะคะสีขาวเกียร์ออโต้เนาะ ผ่อนเบาๆอยู่ 6-7 พันนะลูกค้า
อ๋อลูกค้าเข้า
เอาลูกค้าเข้าลูกค้าโทรมา
ลูกค้าโทรมารีบไปตอบก่อน
กระทันหันเลย
อ้าวมาคันนี้ผ่อนเท่าไหร่
อ้าวผ่อนอยู่ 6-7 พันเนาะ
มาคันนี้ผ่อน 5,000 ทำได้ทำไปได้นี่เอาติดผ่อน
เอ้าทำได้ ทำได้
5,000 วีออสผ่อน
แล้ววีออสล่ะ วีออสเหลือ 4,000 นะลูกค้านะ
4,000 ออกรถ 0 บาทนะลูกค้านี่มาเลย
สำหรับฟรีดาว เนาะ
แจ๊สผ่อน 5,000 เป็นไงน้องเมย์งงอะเด็กงงนี่เจอค่างวดเข้าไปงงเลย
แจ๊สผ่อน 5,000 ง งเลยงงจริงๆงงมาก
ฮะ ผ่อน 4,000 5,000 6,000 นี่แจ๊สด้วยนะออกรถ0บาทนะไลฟ์นี้คลิปนี้นะลูกค้า4วันนะ4วันนี้มาเจอกัน
เนาะ แคปหน้าจอมาเลยหน้าหนูหรือหน้าเฮียก็ได้
แคปหน้าจอเดี๋ยวส่งมานะหรือไลน์ @ksspeed นะส่งมาดูได้เลยแล้ววีออสนี่ก็โอ้โหตอนนี้เรามีรถเล็กๆถูกๆเยอะแยะเลยนะผ่อน
ใช
4-5 พัน
่ นะผ่อน
นะนี่ก็สวยเหมือนกันตัวนี้ได้ตัวฉลอง50ปีด้วย
ไม่แรง
ตัวนี้ได้ฉลอง50ปีด้วยนี่ไฟโครเมียมเป็นสี
ใช่ นี่
hyper นะแล้วก็ล้อนี่ล้อเป็นลายพิเศษเห็นไหมครับ แล้วด้านในนี่ได้แอร์แบ็กคู่เบาะหนังเนาะ ABS ดิส4ล้อครบๆนี่
ใช่
ออปชั่นนี่เพียบเลยนะแล้วได้สีขาวด้วยยอดนิยมนะครับสำหรับลูกค้านะตัวนี้ตัว E นะฉลอง50ปีนี่ดูสติกเกอร์ได้นี่ฉลอง50ปีนะคุณโตจำไว้ด้วยนะเดี๋ยวตอนทำรีวิวนะคุณฉลอง50ปีนะฉลองไปกับผมนะ
ใช่
นะคุณอย่าทำเสียของนะและอีกคันนึงก็ตัว G นะคันนั้นก็ผ่อน
น่าอีกคันนึง
4-5 พันเหมือนกัน
สีขาวเหมือนกัน
นะ มาเลยมาเลือกได้เลยอาทิตย์นี้รถผ่อนถูกๆลูกค้าคนไหนนะอยู่ในไลฟ์ในคลิปนี้นะครับ
นะอยาก
ฝากเพื่อนฝากคนที่คุณรักนะแชร์ไลฟ์นี้ไปนะส่งไลฟ์นี้ไปเผื่อจะได้โอกาสได้มีรถใช้ปีใหม่กัน
ค่ะ นะ
เงื่อนไขดีๆออกรถ0บาท
เข้าไปปีแล้วนะคะ
ผ่อน 4,000 5,000 อย่างนี้มาได้เลย Ksspeed แล้วรถทุกคันเรารับประกันให้
ใช
ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแน่นอน
่ เนาะราคาพิเศษเฉพาะอาทิตย์นี้เลยนะ
นะครับมาดูได้ จัดไฟแนนซ์ได้ทั่ วประเทศมาได้เลยเฉพาะอาทิตย์นี้หรือถ้าจะดูมี7ที่นั่งนี่ผ่อนถูกๆ
รถครอบครัว
6,000 กว่าบาท เป็นไงพูดฟังแล้วแทบจะไม่น่าเชื่ออาวันซ่าปี
นะมีตั้งแต่ อเวนซ่า
13 นะ ปี 13 แล้วผ่อน 6,000 กว่าบาทตัว G นะ
ใช่ตัว G
ไม่ได้ E ไม่ได้ J นะครับนี่ของเราออปชั่นเต็มนะมีแอร์แบ็ก
ตัว G
ABS เบาะหนังล้อแม็กยางใหม่ นะมาดูได้เลยคันนี้ก็ผ่อน 6,000 กว่าบาทเองนะครับส่วนฟีดจองไปแล้วนะครับโมบิโอจองไปแล้วส่งวันศุกร์
ฟีดจองไปแล้ว
นี่ลูกค้าถ้าคนที่ตามไลฟ์เราอยู่นะจะเห็นรอบที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมน้องเมย์นี่รถ7 ที่นั่งเรียงตรงนี้หมดแล้วนะครับ
รถร้านเรา ใช่ หมดแล้วมีเจ้าของใหม่แล
มีเจ้าของไปแล้วนะครับตอนนี้ถ้าจะมาตอนนี้อวันซ่าผ่อนถูกๆเพิ่งหลุดจองไม่ใช่อะไรเพิ่งหลุดจอง
้วนะ ติดจองหลายคันมากเลยตอนนี้
เพิ่งหลุดจองตอนนี้บอกได้เลยนะครับลูกค้าไปต่อไม่ได้ก็เลยต้องมาแนะนำคันนี้
ใช่ ใช
นะครั่บก็เลยฝากเอาไว้ด้วยเนาะก็ เซียส
เสียเป็นไงนี่ก็ผ่อนเบาๆเนาะ
ฝากคันสุดท้ายเซียสสำหรับคันนี้ปี 19 ผ่อนเบาๆนี่พูดแล้วไม่น่าเชื่อ
ปียังใหม่ๆอยู่เลย
ผ่อนเท่าไหร่
5,000 กว่าบาท
5,000 กว่าบาทนี่มาหาน้องเมย์ก็ได้นี่อาทิตย์นี้นะ
5,000 กว่าบาท ได้ รถปี 19 เลยนะ
ถูกต้องรถปี 19 สีเดิมมี warranty ศูนย์ยังอยู่
ใช่เนี่ยโอ้โหเหมือนออกจากโชว์รูม
รถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนเหมือนรถเพิ่งออกจากโชว์รูมปี 2019 ติดป้ายแดงนี่เหมือนป้ายแดงเลย
ใช่ นะ เหมือนเลย
คันนี้รถที่ร้านเราถ้าติดป้ายแดงนี่เหมือนป้ายแดง
ค่ะ สวัสดี 20 คนดูนะคะ
สวัสดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะมาบอกโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นเด็ดๆรถสวยๆกันรอบเย็น
ใช
นะครับสำห่รับแฟนเพจนะที่เข้ามาแล้วนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เนาะ โปรโมชั่นวันนี้ก็
คนที่หารถนะบอกเลยเมื่อกี้ไลฟ์ไปแล้วรถผ่อน 4-5 พันน้องโตโพสต์อีกทีหนึ่ง
ใช่ เนาะ อันติดวีออส
นะ เฮ้ยไปส่องน้องบอลทำไมอ่ะน้องบอลเขาเช็ครถอยู่นี่พรุ่งนี้มารับรถตี
แจ๊ส
5ใช่ไหม อ๋อ6 โมงเหรอ
6 โมง
ฮะ ลูกค้ามีเลิกอ๋อมีเลิกเปลี่ยนจากเลข6เป็นเลข9แล้วนะ ไม่งั้นเดี๋ยวผมกลัวจะตื่นไม่ไหว มาได้นะครับลูกค้ารถที่ร้านการันตีสภาพเหมือนกันทุกคัน
นะโปรโมชั่นออกรถวันนี้ก็ออกรถ 0 บาททุกคันในร้านนะคะออกรถ0บาทนะ
นะ น้องเมย์ย้ำอีกที น้องบอลมีอะไรบอกลูกค้าหน่อยไหม
มาเร็วมาเร็ว
มีอะไรไหม พบกันที่ร้าน
พบกันที่ร้านครับ
เบอร์ครับ
โทรได้เลยครับ 0885638128 นะครับผม
ช่วงนี้บอลไม่ค่อยว่าง
เนี่ย ไม่ค่อยว่าง
เคลียร์รถเคลียร์รถ
เคลียร์รถนะ
เคลียร์รถกับเคลียร์ลูกค้านะเพราะเงื่อนไขเราดีมากจริงๆ
ใช่
ถ้าลูกค้าดูไลฟ์สดอาทิตย์ที่แล้วจะเจอบอลกับตั้มบ่อย
ใช่
นะแต่ตอนนี้เขาแบบว่าเคลียร์ลูกค้ากันไม่ค่อยว่างแล้ว
ไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยว่าง
เป็นตาเฮียบ้างแล้วกับน้องเมย์น้องเมยแล้ว
นะ
นะเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนวนกันไป
ลูกค้า โปรโมชั่นวันนี้ก็ยังมีเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะออกรถ0บาทผ่อน
ใช่
0% 12 เดือนก็ยังมีนะคะ
ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 เราก็มี่นะ
ใช ขับฟรี90วันยังมีอยู่ไหม
4 เดือนเลย120 วันเลยขับฟรี 4 เดือนด้วย
4เดือนเลย 120 วัน
โปรโมชั่นยาวๆถึงวาเลนไทน์เลยตอนนี้ออกรถไปผ่อนอีกทีหลังวาเลนไทน์แล้วนะแล้วก็มีอะไรอีกออกรถใช้เงินน้อยแล้วประกันเปลี่ยนของเหลวให้ทุกคันด้วยก่อนออก่รถนะ
ผ่อนอีกทีปีหน้าไปเลย ใช ทำสปารถให้ทุกคัน
ฆ่าเชื้อโควิด
ใช่ค่ะ
ฆ่าทุกเชื้อ
ค่าลูกเสือเลย
รถเราปลอดภัยแน่นอนเมื่อกี้เหมือนตอนที่พาไปไลฟ์ดูรถนะเมื่อกี้ไลฟ์ TikTok ใช่ไหม
ไลฟ์ TikTok ค่ะ
พาลูกค้าไปดูรถไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าในเพจนะเราก็พาลูกค้าดูรถเรื่อยๆเหมือนกันเรื่อง
ใช่
โครงสร้างเราดูรถยังไงรายละเอียดเป็นยังไงเนาะเพราะรถทุกคันเรามาตรฐานเหมือนกัน
เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านเราด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนะก็ เย็นๆอย่างนี้แล้วเนาะก็ฝากดูหรือดูย้อนหลังได้นะครับ คลิปนี้หรืออยากดูรถเป็นคันๆ ก็เข้าไปใน
YouTube ก็ได้
YouTube ช่อง Ksspeed ของเราก็มีรถทุกคันในร้านนะครับเผื่อสนใจอยากดูรายละเอียดต่อคันคันหนึ่งประมาณสัก
ใช่ ค่ะ เนาะ
4 นาที
ใช่
ก็ดูรายละเอียดได้ หรือว่าสนใจอยากเดินทางมาหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมก็
เนาะ
Line แอด
ไลน์
Line แอด
@ksspeed ทักมาได้เลย
เนาะหรือว่าดูรถเพิ่มเติมใน www.ksspeedcar.com ของเราก็ได้นะติดต่อเราได้หลายช่องทางเลย
ค่ะ เนาะมีทุกช่องทางมีทุกแพลตฟอร์มเลย
เป็นไง ลูกค้าโอนมาจอง
ทำไม เดินท่าทางอิดโรย
โอนจองแล้วมาสวัสดีลูกค้าก่อนกลับบ้านรอบเย็น
จะเลิกไลฟ์แล้วเหรอ
เอ้า
เมื่อกี้ไม่ยอมนะพี่บอล
หนูจะพาต่อ
อยู่เข้ามาปุ๊บให้เบอร์เลยนะ
อ้าว
ลูกค้าสนใจโทรเบอร์เมยได้เลยนะคะ
ไม่พร้อมแล้ว
มีการตบตีแย่งชิงลูกค้า
0630292704นะคะลูกค้า
อ๋อไม่ได้จะสิ้นเดือนแล้ว
ใช่ลูกค้า จะสิ้นเดือนแล้วนะใช
จะสิ้นเดือนแล้วอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายแล้วเฮียปล่อยราคาด้วย
่ ใช่ปล่อยราคาด้วยนะ
ปล่อยจริงปล่อยทุกคัน
อ่า
นะปล่อยราคาทุกคัน
แล้วก็ฝากกดติดตาม TikTok ด้วยเฮียบอกว่าผู้ติดตามครบ 10,000 เพิ่มเงินเดือนให้เมย
ถูกต้อง
อ๋อ
แคปไว้เลย
ใช่ แคปไปเลยนะลูกค้าเป็นพยานด้วย
อ่ะแคปไว้
เดือนหน้าใช่ไหมวะเดี๋ยวกลับไปเรียน
กันเนาะ ใช่ ไม่กลับไม่กลับค่ะลูกค้าไม่กลับ
เอาไม่กลับแล้วเดี๋ยวโทรบอกครู
ลาออกแล้ว
ลาออกแล้วหนูยื่นใบลาออก
ลาออก
ใช่ลาออกแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะก็ฝากไว้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่น้องเมย์มีอะไรพูดป่ะ
ไม่มีอะไรพูดแล้วค่ะมีแต่บอกว่าให้ลูกค้าไป
ขอแค่ทักมือมา
ติดตาม TikTok นะลูกค้า
มี TikTok ด้วยนะช่องทางของเราเนาะก็จะ
อ่า
เป็น
บอกโปรโมชั่นดีๆ
สบายๆ
ใช
เงื่อนไข่ดีๆวิธีดูรถข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเราก็จะมีเรื่อง
ใช่เนาะ
option เรื่องอะไรเดี๋ยวน้องเมย์ก็จะทำคลิปต่อบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ option เดี๋ยวพี่เมย์จะพามารีวิวเนาะ
ใช่ ใช่มาอัปเดตรถในร้านกัน
นะ อัปเดตรถในร้านมีรีวิวด้วย
ใช่
นะครับ
ใช่ใครที่
ฝากไว้อย่างนี้
อยากชมไลฟ์สดบ่อยๆนะก็
เราสามคน
เนาะ
TikTok เลยนะไลฟ์3 เวลานะคะลูกค้า
ติดตามเราไว้เนาะ
แม่งยิ่งกว่ากินข้าวอีก
ใช่ยิ่งกว่ากินข้าวนะ
กินจนแน่นและจุกเลยเนี่ย
ถามเวลา
ใช่ TikTok 3 เวลา
แต่ลูกค้าเราดูเยอะนะ
ใช
ใช่
300-400 คนนะ
่
จริงๆนะลูกค้าไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิงนะก็อยากให้ไปชมอ่ะเนาะ
ไป นี่ไงคุณสุดารัตน์ตามมาจาก TikTok เลยขอบคุณนะครับ
ตามมาขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
ค่ะคุณสุ
ะ
โอ้โหเป็นไงนะแล้วหวังว่าจะติดตามเราไปเรื่อยๆ
ดารัตน์
ใช่ขอให้ติดตามเราไปเรื่อยๆเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ
ค่ะ เนาะ
เงื่อนไขพิเศษทั้งสองช่องทาง
ลูกค้า
ใช
บอกเล่ยนะขอให้ดู
ใช่
ติดตามโปรโมชั่นดีๆได้
แล้วกัน แล้วก็แต่อันนี้ข้อดีคือมันแชร์ไปได้ไง
ใช
ใช
เราบอกโปรโม่ชั่นอะไรไปแล้วลูกค้ามาดูในเฟซเราเนี่ยบอกเพื่อนบอกญาตินะบอกคนที่เราหวังดีปรารถนาดี
่ แชร์ไปให้ เนาะ
ใช่แต่
เพราะรถเราดีเงื่อนไขเราก็ดี
ใช
ใช
ออกรถก็
่
่
ง่ายเนาะลูกค้าหลายคนได้รถไปหมดแล้ว
มีการันตี อ่า
นะตอนนี้ก็เริ่มเปิดประเทศแล้วลุงบอกแล้ว
อืม
ใช่
ใช่
เดินทางกันได้แล้ว
ลุงไหนคะ
นะลุงตู่
ลุงไหน
อืม
ลุงหาลุงตู่
นะก็ให้เขาทำงานเราก็ทำงานกันไปนะรถผ่อน
อ๋อ
4-5 พันอย่าลืมนะฝากไว้เลยตอนนี้เต็มเลย
อ่า ตอนนี้มาดูรถที่ร้านได้เลยนะลูกค้าเราฉีดวัคซีนครบ
เปิดทุกวัน
ใช
แล้ว
ฉีดวัค่ซีนสวอป
พร้อมพร้อมเปิดหมอพร้อมให้ดูนะคะเปิด
มีหมอ
เออ
หมอพร้อมให้ดู
พร้อมครบ
นะ
เลย
เลยนะ
มีใบ cer ให้เลย
ปลอดภัยแน่นอน
ใช
ยกเว้น่ตากล้องไม่รู้ไปไหนมาบ้าง จริงป่ะผมไล่กลับบ้านทุกวันเลยนะทุกคนนี่ต้องกลับบ้านเลยห้ามไปแวะที่อื่น
เดี๋ยวต้องออกเครื่องบินให้ไปส่งเขาบ้านเขาไกล
นะ ตัดติด GPS แต่ละตัวเลยแต่ละคน
บ้าน บ้านเขาไกลต้องเอาเครื่องบินไปส่ง
อ๋อบ้านเขาไกล อ๋อโอเคโอเคอ่ะไป
อ๋อ โอเค
ลาลูกค้าก่อนเย็นแล้วเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสามคนขอ
มีความสุขมากๆกินข้าวให้อร่อยนอนหลับฝันดี
ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ